ฉันได้ยินเรื่องเล่านี้จากยายของฉันเองค่ะ เรื่องของสุสานเขาหลวง สถานที่ที่น่าขนลุกที่สุดในหมู่บ้านเรา ยายบอกว่า สมัยก่อนที่นั่นเป็นที่ฝังศพของนักโทษ และคนที่ทำผิดร้ายแรง พวกเขาถูกฝังอย่างไม่ถูกต้อง ไม่มีพิธี ไม่มีใครทำบุญให้ นานวันเข้า วิญญาณที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นเหล่านั้น ก็รวมตัวกัน กลายเป็นสิ่งที่ร้ายกาจกว่าผีธรรมดา พวกชาวบ้านเรียกมันว่า ราชาผีปอบ ฉันเคยถามยายว่า ยายเคยเจอผีปอบไหม ยายสั่นหัวแล้วตอบว่า อย่าพูดถึงมันเลยหนูเอ๋ย แค่ได้ยินชื่อก็ขนลุกแล้ว ยายเล่าว่า บางคืนจะได้ยินเสียงกัดกระดูกดังลั่นมาจากป่า เสียงที่น่าสยดสยองจนแทบจะขาดใจตาย และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ บางบ้านจะเจออาหารที่วางไว้หน้าบ้าน หายไปอย่างไร้ร่องรอย เหมือนมีใครมากิน แต่ไม่มีใครเห็น มีคนเคยเล่าว่า เห็นเงาดำทะมึน สูงใหญ่ เดินวนเวียนอยู่รอบสุสานในคืนเดือนมืด บ้างก็ว่าได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เรียกชื่อคนที่กำลังเดินผ่าน ฉันไม่เคยคิดจะเข้าใกล้สุสานเขาหลวงเลยค่ะ เพราะถึงแม้จะเป็นแค่เรื่องเล่า แต่ฉันเชื่อว่า ราชาผีปอบตนนั้นยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น รอคอยเหยื่อรายใหม่ รอที่จะทำให้คุณกลายเป็นหนึ่งในวิญญาณที่ถูกกักขังอยู่ในสุสานนั้นตลอดกาล